ขอแนะนำที่ดินแปลงนี้ เป็นที่ดินแปลงสวยวิวภูเขาโอบล้อมด้วยธรรมชาติ บรรยากาศดีวิวสวยสุดๆ ในซอยโคกม่วง ตำบลพรหมณี อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ขนาดเนื้อที่ สิบสี่ ไร่ หนึ่ง งาน สามสิบเจ็ด ตารางวา ทำเลดี ติดถนนสาธารณประโยชน์ ด้านหน้าแปลงมีคลองน้ำเพื่อการเกษตร มีประปาและไฟฟ้าเข้าถึงที่ดินเรียบร้อย สามารถใช้งานได้เลย ที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า สามารถจัดสรรที่ดินแบ่งแปลงขายทุกแปลงจะสามารถมองเห็นวิวภูเขา เหมาะปลูกบ้านพักตากอากาศ รีสอร์ท คาเฟ่ สวนเกษตรพอเพียง หรือทำแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ใกล้แหล่งชุมชน ใกล้โรงพยาบาลนครนายก สถานีตำรวจ และโรงเรียนนายร้อยจปรห่างถนนสุวรรณศรเพียง หนึ่ง กิโลเมตร ราคาเพียงไร่ละ หนึ่งล้านสองแสนบาทเท่านั้น สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ ห้า แปด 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 เก้า หรือเว็บไซต์ Tanat Estate ดอท คอม